สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเกาะคาเป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยตั้งอยู่ถนนพหลโยธินสายเก่าตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางโครงสร้างบริหารและการปฏิบัติงานแบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย 1. ฝ่ายทะเบียน 2. ฝ่ายรังวัด 3. ฝ่ายอำนวยการ มีภารกิจหลักบริการประชาชนในเรื่องการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การออกเอกสารสิทธิในที่ดินหรือกรรมสิทธิ์ห้องชุดและการรังวัดที่ดิน รับผิดชอบพื้นที่ในเขตอำเภอเกาะคา มีปริมาณเอกสารสิทธิ์จำนวน 64,102 แปลง มีประชาชนติดต่อขอรับบริการประมาณ 18,050 รายต่อปี จัดเก็บเงินรายได้แผ่นดินมากกว่า 32 ล้านบาทต่อปี เปิดให้บริการประชาชนโดยการ Walk-in วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น. โดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางมายังสำนักงานที่ดิน มีรถโดยสารตลอดทั้งวัน หากเดินทางมาด้วยตนเอง มีป้ายบอกทางที่ชัดเจน สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งได้ทาง Google Maps เมื่อเข้าสู่จุดบริการ มีการดำเนินการตามมาตรการลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนที่มาติดต่อและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มีการออกแบบระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็ว โล่งโปร่งไม่แออัด มีแสงสว่างเพียงพอ การออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ ผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ได้แก่ ที่จอดรถ ทางลาด ป้ายแสดงสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำ พื้นที่จอดรถเข็น สัญญาณขอความช่วยเหลือ รางกันตก ถังขยะเคลื่อนที่ได้ จะให้มีช่องบริการให้กับบุคคลพิเศษ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ในจุดที่สำคัญหรืออันตรายได้ออกแบบให้สามารถมองเห็นได้ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ อาทิ เก้าอี้นั่งพัก น้ำดื่ม มุมกาแฟ จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต จุดชาร์จมือถือ คอมพิวเตอร์สำหรับประชาชน สถานที่จัดเอกสาร มีห้องน้ำที่สะอาด มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และสำหรับสูบบุหรี่ มีการจัดถังขยะสำหรับคัดแยกขยะมูลฝอย ถูกจัดเก็บเพื่อกำจัดโดยเทศบาลตำบลเกาะคา มีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน Zero Waste รณรงค์ให้เจ้าหน้าที่สวมผ้าไทย ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการส่องสว่างภายนอก จัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และปลูกต้นไม้บริเวณรอบๆอาคารหลังใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว มีป้ายลำดับขั้นตอนการให้บริการอย่างชัดเจน ดังนี้ จุดบริการที่ 1 ประชาสัมพันธ์ คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำ จ่ายบัตรคิวอย่างเป็นธรรม และสามารถตรวจสอบสถานะการให้บริการได้ จุดบริการที่ 2 ฝ่ายทะเบียน จัดให้มีเจ้าหน้าที่ที่มีศักยภาพ สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว และมีจิตบริการ จุดบริการที่ 3 ชำระเงิน บริการชำระค่าธรรมเนียมได้หลายช่องทาง แบบเงินสด ชำระด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต จ่ายผ่าน QR Code ของธนาคาร จุดบริการที่ 4 ฝ่ายรังวัด รับคำขอรังวัดและตรวจสอบระวางแผนที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเกาะคาได้บริหารจัดการฐานข้อมูลทะเบียนที่ดินให้สมบูรณ์เป็น 100% และปรับเปลี่ยนและพัฒนาการให้บริการในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้รับบริการ ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands แอปเดียวถึง 18 ฟังก์ชัน เช่น การจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและการรังวัด ผ่านระบบ EQ Lands การตรวจสอบตำแหน่งแผนที่ด้วยระบบ Lands Maps การค้นหาประกาศที่ดินผ่านระบบ eLands Announcement การสำรวจข้อมูลที่ดินตกค้างออกโฉนดผ่านระบบบอกดิน การร้องทุกข์ร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน ผ่านระบบ eContact DC ระดับสำนักงานมีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหา เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน ให้เป็นที่ยุติโดยรวดเร็ว และร่วมกับส่วนราชการอื่นที่ขอความร่วมมือ มีช่องทางการติดต่อผ่านโทรศัพท์ Facebook ไลน์แอดที่ดินเกาะคา พบหัวหน้าฝ่าย หรือเจ้าพนักงานที่ดิน มีแผนติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน และได้ออกแบบคิดค้นการให้บริการติดตามสถานะงานที่ไม่แล้วเสร็จ ความสะดวกรวดเร็วรู้ความเคลื่อนไหวได้ทุกที่ทุกเวลาแก่ผู้รับบริการอีก 2 ช่องทางได้แก่ไลน์กลุ่ม ติดต่อสอบถามสำนักงานที่ดินสาขาเกาะคาและ QR Code สแกนมี มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ โดยใช้ระบบ LandsFact เพื่อบริการตรวจสอบหลักทรัพย์ขอหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน และขอสำเนาเอกสารสิทธิที่ดิน เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครอง เพื่อตรวจสอบข้อมูลบุคคลจากเลข 13 หลัก เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อเข้าถึงข้อมูลหนังสือรับรองนิติบุคคล เชื่อมโยงข้อมูลราคาประเมินกับกรมธนารักษ์ 3.1 มีการทอดแบบสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ทั้งแบบเอกสารและแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้รับผลการประเมินในระดับที่มากกว่าร้อยละ 90 3.2 มีการพัฒนากระบวนการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมด้านการขาย ไถ่ถอน จำนอง สามารถลดระยะเวลาในการดำเนินงานได้มากกว่าร้อยละ 80 ตามคู่มือบริการประชาชน บริการที่นอกเหนือจากภารกิจของหน่วยงาน มีการใช้โปรแกรมแผนที่ทางภูมิศาสตร์ GIS และ Google Earth ในการตรวจสอบที่ดินของรัฐ และช่วยจัดทำแผนที่แสดงตำแหน่งเพื่อให้อำเภอ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำไปประกอบการจัดทำโครงการ เพื่อพัฒนาพื้นที่สาธารณูปโภค และคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล